สร้างสรรค์โดย Sheep Reading Zone Channel หนังสือ ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Secrets of the Millionaire Mind แกะรอยวิธีคิดของคนรวย ว่าเขาหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างไร ถึงได้มีเงินเหลือเป็นล้าน โดย T.Harv Eker แปลโดยพูนลาถ อุทัยเลิศอรุณ และบุญศรี ศรีบุญรัตนชัย จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์น ในเครือบริษัทวีเลิร์นจำกัด จำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด หน้า เสียงอ่านโดย Sheep Reading Zone Channel แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ สิบเจ็ด คนรวย เรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลา คนจนคิดว่าตัวเองรู้ดีอยู่แล้ว ในตอนต้นของการสัมมนา ผมมักแนะนำให้ทุกคนรู้จักสิ่งที่ผมเรียกว่า สุดยอดสามคำอันตรายในพจนานุกรม สามคำนั้นก็คือ ฉันรู้แล้ว แล้วคุณจะบอกได้ยังไงว่าคุณรู้จริง ง่ายมาก ถ้าคุณนำหลักการใดมาใช้ในชีวิตจริง แสดงว่าคุณรู้จริง แต่ถ้าคุณเพียงได้ยิน ได้อ่าน หรือเคยพูดถึงมัน นั่นไม่นับว่าคุณรู้ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณยังไม่รวย และมีความสุขอย่างแท้จริง เป็นไปได้มากทีเดียวว่า คุณยังมีบางอย่างที่ควรเรียนรู้เกี่ยวกับเงิน ความสำเร็จ และการใช้ชีวิต อย่างที่ผมเล่าไว้ในตอนต้นของหนังสือเล่มนี้ ในช่วงที่ผมถังแตก ผมโชคดีที่ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนมหาเศรษฐี ซึ่งนึกเวทนาในสภาพของผม จำได้ไหม เขาพูดกับผมว่ายังไง ฮาฟ ถ้าคุณยังทำได้ไม่ดีเท่าที่หวัง นั่นหมายความว่ามีบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ โชคดีที่ผมใส่ใจกับคำแนะนำนั้น และเปลี่ยนตัวเอง จากผู้ที่รู้ดีไปหมดซะทุกเรื่อง ไปเป็นผู้ที่เรียนรู้ทุกอย่าง และนับจากนาทีนั้น ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป คนจนมักพยายามพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก พวกเขาชอบสวมหน้ากาก ปั้นหน้าราวกับเข้าใจไปซะทุกเรื่อง และการที่พวกเขาต้องหมดเนื้อหมดตัว หรือกระเสือกกระสนเพื่อความอยู่รอดนั้น มันเป็นเพียงเพราะคราวเคราะห์ หรือระบบจักรวาลที่เกิดรวนไปชั่วขณะเท่านั้น หนึ่งในประโยคฮิตติดปากของผมคือ คุณอาจเป็นฝ่ายถูก หรือคุณอาจรวย แต่ไม่มีทางที่คุณจะเป็นได้ทั้งสองอย่าง ถูกของคุณในที่นี้หมายถึงการยึดมั่นอยู่กับความคิดและวิธีปฏิบัติแบบเดิมๆ โชคไม่ดีที่วิถีทางแบบนั้นแหละที่ทำให้คุณติดแงกอยู่ในสภาพปัจจุบัน หลักการนี้ครอบคลุมไปถึงเรื่องความสุขด้วย ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าคุณอาจเป็นฝ่ายถูก หรือคุณอาจมีความสุข หลักการแห่งความมั่งคั่ง คุณอาจเป็นฝ่ายถูก หรือคุณอาจรวย แต่ไม่มีทางที่คุณจะเป็นได้ทั้งสองอย่าง จิม รอน นักเขียนและนักพูดชื่อดัง มีคำกล่าวที่อธิบายประเด็นนี้ได้อย่างดี ถ้าคุณเอาแต่ทำสิ่งที่คุณเคยทำมา คุณก็จะได้แต่สิ่งที่คุณเคยได้มาตลอดนั่นแหละ คุณเคยใช้วิธีของคุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือ การเรียนรู้วิธีใหม่ๆ นั่นคือสาเหตุที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้ เป้าหมายของผมคือการป้อนข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมให้กับสมองของคุณ ข้อมูลใหม่หมายถึงวิธีคิดแบบใหม่ การกระทำแบบใหม่ ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์แบบใหม่ด้วย นี่คือเหตุผลที่การเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลา เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง นักฟิสิกส์ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า ไม่มีอะไรในโลกคงอยู่กับที่ ทุกสิ่งที่มีชีวิตล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ลองดูต้นไม้เป็นตัวอย่าง ถ้ามันไม่เจริญเติบโตอยู่ มันก็กำลังเฉาตาย เช่นเดียวกับบรรดามนุษย์และเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ถ้าคุณไม่ได้เจริญเติบโตอยู่ คุณก็กำลังจะตาย หนึ่งในคำคมสุดโปรดของผมคือ คำพูดของนักเขียนและนักปรัชญาที่ชื่อ อีริก ฮอฟเฟอร์ ซึ่งกล่าวว่า ผู้ที่เปิดใจเรียนรู้จะได้ดำรงอยู่ต่อไป ขณะที่ผู้ที่คิดว่าตนรู้อยู่แล้วจะถูกส่งไปมีชีวิตอย่างสวยงามในโลกที่ไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณไม่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา คุณก็จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง คนจนอ้างว่าพวกเขาไม่มีปัญญาศึกษาเล่าเรียน เพราะไม่มีเวลาและเงินทุน ในทางกลับกัน คนรวยอ้างถึงคำกล่าวของเบนจามินแฟรงคลิน ที่ว่า ถ้าคุณคิดว่าการศึกษามีราคาแพง ก็ลองไม่มีความรู้ดูสิ และผมก็แน่ใจว่าคุณคงเคยได้ยินคำพูดต่อไปนี้มาแล้ว ความรู้คืออำนาจ และอำนาจก็คือความสามารถที่จะกระทำนั่นเอง เมื่อใดก็ตามที่ผมเปิดคอร์สสัมมนาใหม่ๆ ผมพบว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ คนที่ถังแตกที่สุดมักเป็นคนพูดว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเรียนคอร์สนี้ ฉันไม่มีเวลา หรือฉันไม่มีเงิน ขณะเดียวกัน บรรดาเศรษฐีและอภิมหาเศรษฐีทุกคนต่างสมัครเรียนและบอกว่า ถ้าฉันสามารถเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอีกสักเรื่อง หรือปรับปรุงอะไรได้สักอย่าง มันก็คุ้มค่าแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไม่มีเวลาทำสิ่งที่คุณอยากทำ หรือจำเป็นต้องทำแล้วแล้วก็ ดูท่าคุณน่าจะตกเป็นแรงงานทาสสมัยใหม่เสียแล้ว และถ้าคุณไม่มีเงินสำหรับเรียนรู้วิธีประสบความสำเร็จ คุณก็น่าจะเป็นคนที่ต้องเรียนรู้เรื่องนี้มากที่สุด ผมขอโทษนะครับ แต่การบอกว่าฉันไม่มีเงินนั้นไม่ช่วยอะไรเลย แล้วเมื่อไหร่คุณจะมีเงินล่ะ อีกปี สองปี หรือห้าปีข้างหน้า ชีวิตคุณจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง คำตอบง่ายๆก็คือ ไม่มีเลย และคุณก็จะงัดคำกล่าวอ้างเดิมๆมาใช้อีกเมื่อถึงเวลานั้น เท่าที่ผมรู้ วิธีเดียวที่จะทำให้คุณมีเงินตามต้องการก็คือ การเรียนรู้วิธีเล่นเกมการเงินทั้งภายในและภายนอก คุณต้องเรียนรู้ทักษะและกลยุทธ์ในการเร่งรายได้ รู้วิธีบริหารเงิน และนำมันไปลงทุนให้ได้ผล คำจำกัดความของคำว่าดันทุรัง คือการทำสิ่งเดิมๆซ้ำซาก และคาดหวังว่าจะได้รับผลลัพธ์ที่ต่างออกไป ฟังนะครับ ถ้าสิ่งที่คุณทำมาเป็นวิธีที่ดีอยู่แล้วจริงๆ คุณก็คงรวยและมีความสุขไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่เห็นด้วยขึ้นมาแล้วก็ สิ่งนั้นคงเป็นแค่ข้ออ้างหรือคำแก้ตัวเท่านั้น ผมไม่อยากจู้จี้กับคุณเรื่องนี้ แต่มันเป็นหน้าที่ของผม ในมุมมองของผม ผมเชื่อว่าผู้ฝึกสอนที่ดีจะต้องคาดหวังจากคุณมากกว่าที่คุณคาดหวังกับตัวเอง ไม่อย่างนั้น คุณจะมีผู้ฝึกสอนไว้เพื่ออะไรล่ะ จุดมุ่งหมายของผมคือการฝึกฝน สร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้น ชักชวน และทำให้คุณได้สำรวจตัวเองอย่างถ่องแท้ ว่าอะไรกำลังฉุดรั้งคุณอยู่ สรุปก็คือ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณก้าวขึ้นไปสู่อีกขั้นของชีวิต และถ้าจำเป็นต้องทำจริงๆ ผมจะหลอมคุณให้ละลาย แล้วหล่อตัวตนของคุณขึ้นมาใหม่ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขขึ้นสิบเท่า และร่ำรวยขึ้นอีกร้อยเท่า ถ้าคุณอยากพบพ่อพระผู้ใจดีแล้วก็ ผมไม่ใช่คนคนนั้นหรอก แต่ถ้าคุณอยากก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและถาวร ก็ลองฟังผมพูดต่อไป ความสำเร็จเป็นทักษะที่เรียนรู้ได้ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่อง ถ้าคุณอยากเป็นนักกอล์ฟฝีมือดี คุณสามารถเรียนรู้วิธีได้ ถ้าคุณอยากเป็นนักเปียโนฝีมือเยี่ยม คุณสามารถเรียนรู้วิธีได้ ถ้าคุณอยากมีความสุขอย่างแท้จริง คุณสามารถเรียนรู้วิธีได้ และถ้าคุณอยากรวย คุณก็สามารถเรียนรู้วิธีได้ ไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงจุดไหน ไม่สำคัญว่าคุณเริ่มต้นจากตรงไหน สิ่งสำคัญคือความเต็มใจที่จะเรียนรู้ หนึ่งในคำกล่าวของผมซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีคือ ผู้เชี่ยวชาญทุกคนล้วนเคยผ่านความล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่ามาก่อน และนี่คือตัวอย่าง เมื่อหลายปีที่แล้ว นักสกีโอลิมปิกคนหนึ่ง เคยเข้าร่วมการสัมมนาของผม พอผมพูดถึงประโยคนั้น เขาก็ยืนขึ้นและขอแสดงความเห็น เขามีท่าทีมุ่งมั่นมาก และด้วยเหตุผลบางอย่าง ผมนึกว่าเขาจะค้านหัวชนฝา แต่กลับกลายเป็นตรงกันข้าม เขาเล่าเรื่องสมัยเด็กให้ทุกคนฟัง ว่าเขาเล่นสกีได้แย่ที่สุดในบรรดาเพื่อนๆทุกคน จนบางครั้งเพื่อนก็ไม่ชวนเขาไปเล่นด้วย เพราะเขาเล่นสกีช้ามาก แต่เพื่อให้เข้ากับเพื่อนๆได้ เขาจึงไปเรียนสกีที่ภูเขาแต่เช้าทุกสุดสัปดาห์ จากนั้นไม่นาน เขาก็ไม่เพียงแต่ไล่ตามเพื่อนๆทัน แต่เขายังเล่นสกีได้ดีกว่าอีกด้วย แล้วเขาก็สมัครเข้าชมรมสกี และได้เรียนรู้กับผู้ฝึกสอนระดับแนวหน้า เขาพูดว่า ตอนนี้ผมอาจเป็นนักสกีระดับโลก แต่การเริ่มต้นของผมเรียกได้ว่าเป็นหายนะแท้ๆเลย ฮาฟพูดถูกต้อง คุณสามารถเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ทุกเรื่อง ผมเรียนรู้วิธีประสบความสำเร็จด้านสกี และเป้าหมายต่อไปของผม ก็คือเรียนรู้วิธีประสบความสำเร็จเรื่องเงิน หลักการแห่งความมั่งคั่ง ผู้เชี่ยวชาญทุกคนล้วนผ่านความล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่ามาก่อน T. Harv Eker ไม่มีใครเกิดมาเป็นอัจฉริยะเรื่องเงินตั้งแต่ออกจากท้องแม่ คนรวยทุกคนล้วนต้องเรียนรู้วิธีประสบความสำเร็จในเกมการเงิน และคุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน จำไว้ว่าคำขวัญประจำใจคุณคือ ถ้าพวกเขาทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ การหาเงินให้ได้มากๆ ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนรวยได้มาก เท่ากับการเปลี่ยนตัวคุณให้ร่ำรวย ทั้งบุคลิกและความคิดความอ่าน ความลับที่ผมอยากบอกคุณก็คือ น้อยคนนักที่จะรู้ว่าวิธีที่รวดเร็วที่สุดในการสร้างและรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ก็คือ การพัฒนาตัวคุณเอง เพื่อให้คุณเติบโตเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ โลกภายนอกตัวคุณเป็นเพียงภาพสะท้อนของโลกภายในตัวคุณ คุณคือรากไม้ ส่วนผลลัพธ์ของคุณคือผลไม้ อีกคำกล่าวหนึ่งที่ผมชอบคือ ตัวตนของคุณจะปรากฏในทุกแห่งหนที่คุณไป ถ้าคุณพัฒนาตนเองจนประสบความสำเร็จ ทั้งทางด้านบุคลิกและความคิด มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ในทุกด้านและทุกๆอย่างที่คุณทำ คุณจะได้อำนาจเด็ดขาดในการตัดสินใจ คุณจะได้พลังจากภายใน และสามารถเลือกทำงานใดๆ ธุรกิจใดๆ หรือลงทุนด้วยวิธีใดๆก็ตาม ด้วยความมั่นใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จ นี่คือสาระสำคัญของหนังสือเล่มนี้ เมื่อคุณเป็นคนระดับห้า คุณก็จะได้ผลลัพธ์ระดับห้า แต่ถ้าคุณสามารถเติบโตเป็นคนระดับสิบ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ระดับสิบ อย่างไรก็ตาม ผมขอเตือนว่า ถ้าคุณไม่ได้พัฒนาตนเอง แต่คุณบังเอิญทำเงินได้มาก ก็ย่อมเป็นไปได้มากที่โชคเข้าข้างคุณ และก็เป็นไปได้มากเช่นเดียวกัน ที่คุณจะสูญเสียเงินเหล่านั้นไป แต่ถ้าคุณกลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ทั้งภายในและภายนอก ไม่เพียงแต่คุณจะหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้น แต่คุณยังจะเก็บออมเงินไว้ได้ และทำให้มันงอกเงยขึ้นมาได้อีกด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะมีความสุขอย่างแท้จริง คนรวยเข้าใจว่าลำดับขั้นตอนสู่ความสำเร็จคือ เป็น ทำ มี คนจนและชนชั้นกลางเชื่อว่า ลำดับขั้นตอนสู่ความสำเร็จคือ มี ทำ เป็น คนจนและชนชั้นกลางส่วนใหญ่เชื่อว่า ถ้าฉันมีเงินมากๆ ฉันก็จะสามารถทำในสิ่งที่ฉันต้องการ และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ ส่วนคนรวยเข้าใจว่า ถ้าฉันกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันจะสามารถทำในสิ่งที่ฉันจำเป็นต้องทำ เพื่อให้มีในสิ่งที่ฉันต้องการ รวมไปถึงเงินจำนวนมากๆด้วย ความลับอีกอย่างของพวกคนรวยคือ เป้าหมายของการสร้างฐานะ ไม่ใช่การมีเงินจำนวนมากๆ แต่เป็นการเติบโตขึ้นไปจนถึงขีดสุดของศักยภาพที่คุณสามารถบรรลุได้ อันที่จริง การพัฒนาตนเองคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเหนือเป้าหมายทั้งปวง มาดอนน่า นักร้อง และนักแสดง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก เคยถูกถามว่าทำไมเธอจึงเปลี่ยนแปลงบุคลิก ดนตรี และสไตล์ของเธอทุกๆปี เธอตอบว่าดนตรีเป็นวิธีแสดงตัวตนของเธอ และการเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกปี ก็ช่วยให้เธอเติบโตเป็นคนในแบบที่เธออยากจะเป็น สรุปได้ว่า ความสำเร็จไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณมี แต่เกี่ยวกับคนที่คุณเป็น ข่าวดีคือ คุณสามารถฝึกฝนและเรียนรู้เพื่อเป็นคนคนนั้นได้ ที่ผมรู้ดีไม่ใช่เพราะผมเป็นคนสมบูรณ์แบบ ชนิดไร้ที่ติหรอกครับ แต่เมื่อผมมองดูตัวเองในวันนี้ เทียบกับคนที่ผมเป็นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ผมสามารถเห็นความเกี่ยวพันโดยตรง ระหว่าง ตัวตนของผมและความมั่งคั่ง หรือความยากจนในตอนนั้น กับตัวตนของผมและความมั่งคั่งในตอนนี้ ผมได้เรียนรู้วิธีประสบความสำเร็จ และคุณเองก็ทำได้เช่นกัน นั่นคือสาเหตุที่ผมทำธุรกิจเพื่อให้ความรู้ ความรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง ว่าทุกๆคนสามารถฝึกฝนตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ ผมฝึกฝนตัวเองจนประสบความสำเร็จ และตอนนี้ผมสามารถสอนคนอีกหลายหมื่นคนให้ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน เห็นไหมครับว่าการฝึกฝนได้ผล ผมพบว่าความแตกต่างที่สำคัญอีกข้อ ระหว่างคนรวย คนจน และชนชั้นกลางก็คือ คนรวยคือผู้เชี่ยวชาญในงานที่ตัวเองทำ ชนชั้นกลางคือพวกที่ทำงานของตัวเองได้ดีในระดับปานกลาง และคนจนคือพวกที่ทำงานของตัวเองไม่ได้เรื่องเลย คุณทำสิ่งที่คุณทำอยู่ได้ดีแค่ไหน คุณทำงานของคุณได้ดีแค่ไหน คุณเก่งด้านธุรกิจที่ทำอยู่มากแค่ไหน ถ้าคุณอยากจะรู้คำตอบให้แน่ชัด ก็ลองดูเช็คเงินเดือนของคุณสิ มันจะบอกคุณได้ทุกอย่าง เพราะการจะได้รับเงินมากที่สุด คุณต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด หลักการแห่งความมั่งคั่ง การจะได้รับเงินมากที่สุด คุณต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด ในแวดวงนักกีฬาระดับโลก หลักการข้อนี้ได้รับการพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจน โดยทั่วไป นักกีฬาที่เก่งที่สุดในกีฬาทุกประเภท จะได้รับเงินมากที่สุด นอกจากนั้น พวกเขายังหาเงินจากค่าตัวโฆษณาได้มากที่สุดอีกด้วย หลักการข้อนี้ยังใช้ได้กับโลกธุรกิจและการเงินเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ นักกีฬาอาชีพ ผู้จัดจำหน่ายสินค้าแบบเครือข่าย ไม่ว่าคุณจะรับค่าคอมมิชชั่น จากการขายหรือเงินเดือน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุน ด้านอสังหาริมทรัพย์ หุ้น หรือการลงทุนแบบใดก็ตาม ข้อสรุปล้วนตรงกันคือ ยิ่งคุณทำงานได้ดีมากเท่าไหร่ คุณก็จะหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นเหตุผลอีกข้อหนึ่งที่การเรียนรู้และเสริมทักษะอย่างต่อเนื่องในทุกสาขาอาชีพ เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ในเรื่องการเรียนรู้ คุณควรสังเกตไว้ด้วยว่า ไม่เพียงแต่คนรวยจะขยันเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเท่านั้น พวกเขายังเลือกที่จะเรียนรู้จากผู้ที่อยู่ในจุดซึ่งพวกเขาต้องการไปให้ถึง หนึ่งในหลายๆปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมคือ คนที่ผมเรียนรู้ด้วย ผมให้ความสำคัญกับการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในสาขานั้นๆ ไม่ใช่ผู้ที่แอบอ้างว่าตนเชี่ยวชาญ แต่เป็นผู้ที่มีหลักฐานรองรับความสามารถด้วย คนรวยรับคำแนะนำจากคนที่ร่ำรวยกว่าตนเอง คนจนรับคำแนะนำจากเพื่อนฝูง ซึ่งก็ถังแตกพอๆกัน ไม่นานมานี้ผมมีนัดกับที่ปรึกษาด้านการลงทุนที่ต้องการตกลงธุรกิจกับผม เขาเสนอให้ผมเริ่มต้นลงทุนเป็นเงินหลายแสนเหรียญ แล้วเขาก็ขอให้ผมส่งตัวเลขในบัญชีธนาคารไปให้ เพื่อเขาจะได้ให้คำแนะนำ ผมจ้องตาเขาแล้วบอกว่า โทษทีครับ คุณเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ถ้าคุณอยากให้ผมจ้างคุณมาบริหารเงิน มันน่าจะเหมาะกว่าไหม ถ้าคุณจะเป็นคนส่งตัวเลขในบัญชีธนาคารของคุณมาให้ผมดูแทน และถ้าคุณไม่ได้ร่ำรวยจริงๆแล้วก็ไม่ต้องลำบากส่งมาหรอก ผู้ชายคนนั้นถึงกับอึ้งไป ผมบอกได้เลยว่าไม่เคยมีใครอยากรู้มูลค่าทรัพย์สินของเขาเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนกับเขามาก่อน ลองคิดดูแล้วกันครับว่าจะเป็นอย่างไรถ้าคุณจะไปปีนภูเขาเอเวอเรสต์แล้วต้องจ้างไกด์นำทางที่ไม่เคยไปถึงยอดเขามาก่อน จะฉลาดกว่าไหมที่จะหาคนนำทางที่เคยไปถึงยอดเขามาแล้วหลายครั้งและรู้อย่างแน่ชัดว่าจะทำอย่างไรในแต่ละขั้นตอน ใช่แล้วครับผมกำลังยืนยันให้คุณมุ่งมั่นจริงจังและทุ่มเทพลังให้กับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและในขณะเดียวกันก็ให้ระมัดระวังว่าจะเลือกเรียนรู้จากใคร ถ้าคุณเรียนรู้จากพวกที่ถังแตกแม้เขาคนนั้นจะเป็นที่ปรึกษาผู้ฝึกสอนหรือนักวางแผนสิ่งเดียวที่พวกเขานั้นจะสอนคุณได้ก็คือทำอย่างไรให้ถังแตก นอกจากนี้ผมขอแนะนำให้คุณลองคิดถึงการจ้างผู้ฝึกสอนส่วนตัวไว้สักคน ผู้ฝึกสอนที่ดีจะช่วยให้คุณทำในสิ่งที่คุณบอกว่าต้องการจะทำได้โดยไม่ออกนอกลู่นอกทาง ผู้ฝึกสอนบางคนก็เป็นเหมือนผู้ฝึกการใช้ชีวิต หมายความว่าพวกเขาจัดการกับรายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ ขณะที่ผู้ฝึกสอนคนอื่นๆอาจมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านซึ่งอาจครอบคลุมเรื่องชีวิตส่วนตัวชีวิตทำงานการเงินธุรกิจความสัมพันธ์สุขภาพหรือแม้แต่เรื่องจิตวิญญาณ จงศึกษาภูมิหลังของผู้ฝึกสอนแต่ละคนเพื่อให้แน่ใจว่าคนเหล่านั้นประสบความสำเร็จในด้านที่คุณต้องการ เส้นทางความสำเร็จในการปีนสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์มีอยู่ฉันใด หนทางและกลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างรายได้ที่งดงามอิสรภาพทางการเงินและความมั่งคั่งก็มีอยู่ฉันนั้น คุณต้องเต็มใจเรียนรู้และนำวิธีเหล่านั้นมาใช้ในชีวิต ขอย้ำถึงหนึ่งในหลักการบริหารเงินด้วยสมองเงินล้านอีกครั้ง ผมขอแนะนำให้คุณแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ใส่ไว้ในบัญชีงบประมาณเพื่อการศึกษาใช้เงินส่วนนี้สำหรับการสมัครเข้าคอร์สสัมมนาซื้อหนังสือ เทป ซีดี หรือช่องทางเรียนรู้อื่นๆ ตามที่คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาแบบเป็นทางการ การจ้างบริษัทฝึกอบรมเป็นการส่วนตัว หรือการสอนแบบตัวต่อตัว ไม่ว่าคุณเลือกใช้วิธีไหน เงินในบัญชีนี้จะรับประกันว่าคุณมีงบประมาณเพียงพอสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง แทนที่จะพร่ำบ่นตามคำพูดซ้ำซากของคนจนที่ว่า ฉันรู้แล้ว ยิ่งคุณเรียนรู้มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้น และเก็บสะสมเงินได้มากขึ้นด้วย ประกาศเจตจำนง วางมือทาบหัวใจแล้วพูดว่า ฉันมุ่งมั่นกับการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เอานิ้วชี้แตะศีรษะของคุณแล้วพูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน ข้อปฏิบัติสมองเงินล้าน หนึ่ง เอาจริงเอาจังกับการพัฒนาตนเอง ในแต่ละเดือนให้อ่านหนังสืออย่างน้อยหนึ่งเล่ม ฟังเทปเพื่อการศึกษาสักม้วน หรือซีดีสักแผ่น หรือเข้าร่วมการอบรมสัมมนาเรื่องการเงิน ธุรกิจ หรือการพัฒนาตนเอง ซึ่งจะทำให้ความรู้ ความมั่นใจ และความสำเร็จของคุณพุ่งสูงขึ้น สอง ลองพิจารณาถึงการจ้างผู้ฝึกสอนส่วนตัว เพื่อนำคุณสู่เส้นทางความสำเร็จได้อย่างมั่นใจ จบ แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ สิบเจ็ด คนรวย เรียนรู้ และเติบโตอยู่ตลอดเวลา คนจนคิดว่าตัวเองรู้ดีอยู่แล้ว บทส่งท้าย แล้วจะทำอะไรต่อดีล่ะทีนี้ แล้วตอนนี้ล่ะ คุณจะทำอะไร คุณจะเริ่มจากตรงไหนดี ผมพูดเรื่องนี้ไปแล้ว แต่ผมจะพูดย้ำซ้ำๆอีกครั้ง ว่าการพูดเป็นเรื่องง่าย ผมหวังว่าคุณคงสนุกกับการอ่านหนังสือเล่มนี้ แต่ที่สำคัญกว่านั้น ผมหวังว่าคุณจะนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตคุณด้วย จากประสบการณ์ของผม การอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียว ไม่มีทางก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณปรารถนาหรอก การอ่านคือจุดเริ่มต้น แต่ถ้าคุณอยากบรรลุความสำเร็จในโลกแห่งความจริง สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า คือการลงมือทำ ในส่วนที่หนึ่งของหนังสือเล่มนี้ ผมพูดถึงแนวคิดเรื่องแผนผังการเงินในหัวคุณ มันง่ายดายมาก แผนผังการเงินจะเป็นตัวชี้ชะตาความสำเร็จทางการเงินของคุณ จงทำตามแบบฝึกหัดแต่ละข้อที่ผมแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งโปรแกรมด้วยคำพูด การวิเคราะห์ต้นแบบ หรือเหตุการณ์ฝังใจ เพื่อเปลี่ยนแปลงแผนผังการเงินในหัวคุณ ไปสู่ความคิดที่เกื้อหนุนความสำเร็จ นอกจากนี้ผมขอให้คุณประกาศเจตจำนงทุกข้อตามที่ผมแนะนำและทำทุกๆวันด้วย ในส่วนที่สองของหนังสือ คุณได้เรียนรู้ความแตกต่าง สิบเจ็ด ประการของวิธีคิดแบบคนรวยและคนจนกับชนชั้นกลาง ผมขอแนะนำให้คุณจำแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งเหล่านี้ไว้ให้ขึ้นใจ ด้วยการประกาศเจตจำนงทุกวันเพื่อปลูกฝังหลักการเหล่านี้ลงในหัว และในที่สุดคุณจะพบว่าคุณมีมุมมองต่อชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดในเรื่องเงิน และคุณจะสามารถเลือกวิถีทางใหม่ๆ และตัดสินใจจนได้ผลลัพธ์ที่ต่างไป ถ้าอยากเร่งกระบวนการนี้ จงทำตามข้อปฏิบัติท้ายแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งแต่ละข้ออย่างเคร่งครัด ข้อปฏิบัติสมองเงินล้านเหล่านั้นมีความสำคัญมาก การจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างถาวรนั้น มันต้องเกิดขึ้นในระดับที่ลึกซึ้ง เครือข่ายในสมองคุณต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ นั่นหมายความว่าคุณต้องนำไปปฏิบัติจริง อย่าเพียงแต่อ่าน อย่าเพียงแต่พูดถึงมัน และอย่าเอาแต่คิด จงลงมือทำจริงๆ จงระวังเสียงเล็กๆในหัว ที่พูดในทำนองที่ว่า แบบฝึกหงแบบฝึกหัดอะไรกัน ฉันไม่จำเป็นหรือไม่มีเวลาจะทำหรอก สังเกตดูว่าคำพูดเหล่านี้มาจากไหน ความคิดที่ถูกตั้งโปรแกรมตั้งแต่ในอดีต ใช้แล้ว จำไว้ว่ามันมีแต่จะฉุดรั้งคุณไว้ในสภาพเดิมๆ มันทำให้คุณจมปลักอยู่ในเขตความสบาย อย่าไปฟังมัน จงทำตามข้อปฏิบัติ ประกาศเจตจำนง และเฝ้าดูชีวิตตัวเอง พุ่งทะยานไปข้างหน้า นอกจากนี้ผมขอแนะนำให้คุณอ่านหนังสือเล่มนี้อีกครั้ง ตั้งแต่ต้นจนจบอย่างน้อยเดือนละครั้งไปอีกหนึ่งปี อะไรนะ เสียงเล็กๆในหัวคุณอาจกรีดร้อง ฉันอ่านไปแล้วรอบนึงทำไมฉันยังต้องอ่านมันซ้ำอีก คำถามดีนะครับ และคำถามก็ง่ายมาก การทำอะไรซ้ำๆ คือสุดยอดแห่งการเรียนรู้ ยิ่งคุณอ่านหนังสือเล่มนี้มากเท่าไหร่ หลักการต่างๆ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่คุณทำได้โดยอัตโนมัติ และเป็นธรรมชาติได้โดยเร็ว อย่างที่ผมบอกไป ผมได้เรียนรู้วิธีก้าวไปสู่ความสำเร็จมาแล้ว ตอนนี้มันจึงถึงเวลาที่ผมต้องช่วยเหลือคนอื่นบ้าง ภารกิจของผมคือ ให้การศึกษาและแรงบันดาลใจแก่ผู้คน ให้ใช้ชีวิตด้วยศักยภาพสูงสุดที่ตัวเองมี ด้วยความกล้า ความมุ่งมั่น และความสุข ไม่ใช่ความกลัว การรอคอยและข้อจำกัด เรื่องที่ผมจะพูดก็มีแค่นี้ ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่า อ่านหนังสือเล่มนี้ ผมขอให้คุณบรรลุความสำเร็จขั้นสูงสุด และได้พบความสุขอย่างแท้จริง แด่อิสรภาพของคุณ T. Harv Eker จบ หนังสือเสียง ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน